ก็ได้เปิดตัวไปอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ Nintendo Switch 2 ในงาน Nintendo Direct เมื่อคืนที่ผ่านมา หลังจากที่มีข่าวลือมากมายมาหลายปี คราวนี้เราจะได้เห็นตัวจริงเสียงจริงกันสักที ทั้งดีไซน์ใหม่ ฟีเจอร์ใหม่ สเปคแรงขึ้น และเกมเปิดตัวที่ขนกันมาเพียบ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปสรุปทุกอย่างที่ Nintendo ประกาศมาแบบเน้นๆ เข้าใจง่าย ครบจบในคลิปเดียวครับ
I got it, I got it!
Switch สอง จะวางขายในวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในราคาเริ่มต้นเพียง สี่ร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทในสหรัฐ และมีรุ่น bundle กับ Mario Kart World ในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ครับ โดยภายในกล่องเนี่ยจะมีตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง Joy-Con ทั้งซ้ายและขวา Joy-Con สอง Grip Joy-Con สอง Straps Dock ไว้ใช้สำหรับต่อกับทีวี สายชาร์จ ยู เอส บี ซี สาย เอช ดี เอ็ม ไอ ความเร็วสูง อะแดปเตอร์ เอ ซี